อย่บอกนะว่ามันจะยิงหลังโดนอะมาโอ๊ยได้ไงเนี <Darwin> ่ยโอเคับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ผมโอเคโอเคกับพี่ขวัญกินครีซี่ต่นด้ดละเฮ้ยดูว่าโอเค ยอกยอกยอกทุกคนมันสังเกตง,ง่ายๆนะครับผมช่วงนี้โควิดระบาดนะครับแต่ว่าถ้าเราไอแบบมีเสมหาเนี่ยเหตุเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่นะครับก็อย่าไปกังวลมากนะแต่ว่าถ้าคิดว่าจะเองไปพื้นที่เสี่ยงมาก็ไปตรวจก็ได้นะแต่ว่าพี่ไม่ได้ไป,<อ>ไ,ปไหนอ่ะเออพี่ก็แบบค่อนข้างปลอดภัยอยู่เซฟโซนเนี่ยพี่อยู่แต่บ้าน โอเคครับผมมาวันนี้นะครับเรามาเล่นบันไดรักกี้บ็อกกันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งรักกี้บ็อกในวันนี้เนี่ยก็คือรักกี้บล็อกเชนดูนั่นเองนะครับรักกี้บ็อกเบล่ะเบลนซึ่งนะครับวันนี้เราก็จะเปิดทั้งหมด10นาทีเหมือนเดิมนะครับผมอ่าอแต่ว่ารักกี้บล็อกเนี้ยรู้สึกว่ามันจะไม่ได้แบบกินบล็อกอะไรมากนะครับแต่ว่าดอกธนูไงชื่อมันก็บอกไงบางกันเฮ แก้งกันโดยเฉพาะสินะใช่แล้วจ้าแนะล้วคกี้บอลนี่ก็เกิดมาเพื่อการแก้งกันโดยเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องด่ามากนะต่อยพี่พูดยังไงน้องก,ก็ด่ามากกันทุกคลิปดีๆนะครับนะ <c oughs> โอเคนะโอเควันนี้ก็จะเริ่มแรครับผม

อ่ะปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วอุ้ยได้กล่องโอ้ไม่มีอะไรนะทุกคนนะโอ้ยเฮ้ยเราลืมเฮ้ยเราลืมสปอยทุกคนนะไปยิงเราทำไมอ้าวก็ต้องยิงได้สิก็แกล้งกันได้นะไปยิงเราทำไมเธอยิงเราทำไมเธอแกล้งกันได้ก็ต้องยิงโดถ่น่าโดนมอนสเตอร์ค่ะ เฮ้ยมันไอ้หมูมันไม่มีอินฟินิตี้ของเราอ่ะโอหูจริงได้ลูกเดียวไอ้เม่อะแต่ว่ามันคือเราจะไม่ได้อะไรมากินเบนล็อกแล้วก็จริงครับแต่ว่าอุปสรรคเยอะมากเลยคือโอ้โหวสเตอร์คนเยอะวอวอวอวเตอร์ไม่จะถูกชั้นเลยหรือไงวะเปิดทุกกล่องเลยนะวอสเตอร์ทุกกล่องเลยอ่ะ โอ้ยอีกแล้วอ,อต,าตายตายไปโอเคอะแล้วเราแบบเราต้องมาเสียเวลาปิดเธอไม่ต้องปิดอะต,ต,ตายตายไปโอเขาโดนอิ่งแล้วปิดให้เขาด้วยเฮ้ยพผ่นเฟรมเขา้ยเราไม่มีเฟ<ม>น,นิเี้<า>อีกแล้วอะวอะไรเธอเป็นไนอ้ดียไม่อะน่นาน่งไงมันยืนอยู่ข้างบน,นะอะเฮ้ยได้แล้วอ้าเย้ ทำอะไรเขาไว้หรอโอ๊ยยิงผิดชิบหายละจะยิงอะไรหรอเอ้ยยิงโกเลมไอ้โกเลมเกิดอะไรเยอะแยะเนี่ยเจอโดนโกเลมตีโอ้ยยิงก่อนได้เพียงน้องๆหนูเปิดเร็วเอ้ยน้าตีอีกแล้วอะไรกันครับนี่ไปวะ ผมต้องทำอะไรคุณก็โดนแกล้งอยู่แล้วอะเอ้ยขอโทษกเลม I'm s o r r y แหน่กะจะยิงฉันเนี่ยยิงไปโดนกเลมต้อสินะเอ้ยเออเอ้ยรกเลมตีตายไปแล้วไม่เหรอเอ้ยโอไม่ได้ถึงนั้นอะเอ้ย ยิงง่ายก็ยิงแม่นติดไม,ไมยดยย่ยิงโดนก้นเล็บชุดไฮนะโอเคแกโดนยิงแน่โอเคโอเคแกโดนยิงแน่ฉันบอกแค่คำเดียวว่าแกโดนไปแล้วไปแล้วไปแล้วว่ะสวน,นหน้า โอ้ยหาเด็กนี่แย่วอะดูดิคนเราแม่งโคตรแย่เลยเราคนเราแม่งโคตรจะแย่โอ้โหเราได้มอนเตอร์อีกแหละอ๋อเอ้าเป็นไรอ่ะไปด้วยไปอยู่กระดิบมาฝากดีด้เห็นอะไรไหมไปอยู่ไหนเนี่ยทอามั้เขาไม่เห็นเธออีกเยอะอะจะเห็นได้ไงล่ะ อ้เฮ้ยเธอแอบ,บอยู่ข้างบนเนาะว้ายเฮ้ยยิงเป็นปลาวะ่ะดูยดิแ yeah. ฉอเฮ้ยธนูโทไรได้ไงนะไม่เเขาติดจ้ำอะ่ะอะอหรอเฮ้ยเอ้ยแต่ตอนแรกเราไม่ได้ยิงเธอนะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรอะไรบบอะไรยิงแอบบยิงตรงเนี้ยว้ยยิงไม่โดนแ <laughs> อบแอบเฮ้ย,เ,ย,เ,ยเขามีที่หลบของเขาอ่ะทุกคน แอบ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 แบบที่ระบของเฮ้ยแบบนี้มันมันมันไม่เกณฑ์ยังไม่ได้กดเริ่มเวลาเลยนับต่อ nub ยังไม่ได้เปิดเลยใช่ไม่ได้เปิดซะหน่อยเออมาต่อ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 เฮ้ยได้เปิดหรอยังยังต่อขึ้นไม่ถึงแล้วเนนี้เนาะดูดิโดนลังแกว่ะทุกคนละทุกคนดูว่าใครทำใครไม่ใช่พี่แล้วหนึ่งอะ ใครเปิดก่อนนะครับเปิดก่อนก็ได้เปรียบใครเปิดก่อนโอ้ <ค icate S 2> โหใครเปิดก่อนได้เปรียบแล้วดูคุณวางกำแพงสมิธเชียวเออว้าวเรื่อยเิบล็อกไม่หายบล็อกขายดีว่าได้อะไรอ่ะลกี้บล็อกเนี่ยเดี๋ยวไหมอ๋อขายเยอะเลยเบนโหยินดีด้วยนะเพราะใบกอดและสิ่งที่ชันลุศาวางบล็อกมา สุดสิ้นไปแล้วสินะยินดีด้วยนะคะคุณโอเคโอเควางใหม่ได้ไม่กลัวครับไม่กลัวครับกำาแพงเมืองจีนนะบอกกำแพงเมืองจีนอะบอกเลยไปแล้วทุกคนจะหาเรียมหามุมยิง เรบแป๊บเออหาเรี่ยมหาบูมี่ฮ่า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 ฮ่นฮ่าฮ่้ฮ่าฮ้าฮ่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 าดนาฮปิด่อฮไาอ่าฮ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 ่าปิดฮ่้ฮ่้ฮ่อฮดาฮ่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 าฮาฮ่าอ่า่าฮาิด่าง่่าฮ่าฮา่่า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 ่ยฮ่าฮ่าฮา่าาา่ ปิดแล้วหรอใช่หรอมั่วเธอกำลังมั่วตัวทำไม่มีอะไรแล้วหรอไอ้เด็กอะไรจ้าเด็กอะไรจ้าเด็กอะไรก็ได้ที่คิดว่าเป็นเด็ก อะไรจ้าอะไรจ้าทำอ,อ,อะไรผมหรอทำอะไรผมหรออะไรอะไรที่เลงเหรอเลงเหรอพี่ใครเลงวหรร้อนนะร้อนนะใครเลงคุณ <c oughs> คุณจะเลงผมอยู่ผมรู้คุณเลงผมอยู่ผมรู้ออกมาสิไม่ออกใครจะออกล่ะออกก็ตายดิบ้าเหรอ <c oughs> ไม่โง่ขอร้องล่ะ เดีกววางโง่แสดงหน้าไม่ได้เดี๋ยวอีกสองนาทีสุดท้ายไปปิงมาเนี่ยไม่ได้เอ้ยเฮ้ยไปเลยอย่าบอกนะว่ามันจะยิงหลังโดนอ่ะมาโอ๊ยไม่ โอ้ยที่ทำคิวอ่ะที่แย่ผ้าเลยทำคิวดิทำคิวหรอว่าใหญ่ไมโดนไม่โนยังไม่โดนเฉยเฮ้ยมีคนจะยิงมาว่ะทุกคนทุกคนดูคนเปิดศึกเฮ้ยไม่ตกอ่ะไปดิไปไปเปิดต่อดิไม่เปิดลื้อ สบายใจแล้วเว้ยเว้นไอเด็กเวนไปแล้วเปิดต่อไปโอ้ยไอเด็กเวนไอเด็กเวนยิงใครยิงใครต่ออย่างไวแล้ววะทุกคนม่ายว่ะตัวนี้ไอตัวนี้มันร้ายเออยิงใครยิงใครจ้ายิงใครกี่นาทีเนี่ยห้าสิบวิจ้าห้าสิบวิไปแล้ว อะไรผมทำอะไรผมโอ้โหทางผมแบบไม่มีที่ยืนเลยอ่ะเฮ้ยกหรอคุณกงหรอกงอะไรคุณเป็นโคตรโกงเลยว่ะจริงของพูดได้ค่ะเนาะกงเลยไปแล้ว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  นี่ตะกิ้ทำไมโตกิดเหมือนแบบจะตกตายแล้วอ่ะจิตวิริงจิตวิดูมันกนเวลานับไหครับคุณจึงนับไปครับคุณเคนเชสซี่ครับมันเป็นลัคกี้บล็อกของคุณเปนแบบของคุณมันอยู่ที่คุณดิคุณจะนับก็นับ จะบอกว่าถ้าเรื่องเปิดไวเนี่ยผมชนะนะครับเพราะว่าผมเปิดไอ้่รือว่าเสมอละกันเพราะว่าไม่มีใครเปิดหมดนยกดของเราคือเปิดหมดอันนี้เสมอเลยวเราจะมานับบล็อกละกันนะต้ของใครเหลืออยู่กันยก็นับอีกเหรอทําไมอ่ให้ใช้หายไปสองอันนะไม่เห็นหนอกอ๋อเนี่ยสามเลยด้วยซ้ำมั้งน่ะสองอาสองนั้นสามได้ไสามอีกอันหนึ่งที่เป็นบ่อลาวานั่นไง มันพื้นจะหายหมดเลยไม่หายไม่หายมันลงข้างล่างอ๋อเนี่ยอ๋ยอใช่ใช่ใช่บอกอว่าหายโอเคครับผมบวันนี้ก็ชิชโชกดไลล์ก็เชิญกดสต๊าฟเล็กก็เชิญชนะขวัญพีด้วยนะครับรักกิ๊บอนี่มัน,มนจริงๆเลยอนะ่ะถือว่าได้ระบ,บายได้ยิงไม่ขวัญเล่นนะแย่ yeah, วอ่ะระบ,บายเกง่งระบ,บายเกง่งยิงเก่งยิงเก่งโอเคครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายบ้า